สวัสดีครับ พบกับผมกูปอนจากเพจ DESK DECK Studio ครับผมและรายการเด็กๆครับมาทำบอร์ดเกมกันเถอะ เพื่อนๆหรือน้องๆที่เล่นบอร์ดเกมเนี่ยน่าจะเคยอยากออกแบบบอร์ดเกมหรือตอนนี้กำลังออกแบบบอร์ดเกมอยู่ใช่ไหมครับถ้าเราจะพูดถึงอุปกรณ์ที่เราพบเห็นได้ในบอร์ดเกมส่วนใหญ่เลยหรือเกมบางเกมเนี่ยมีอุปกรณ์ชนิดนั้นแค่อย่างเดียวเลยใช่แล้วครับเรากำลังพูดถึงการ์ดสำหรับ เด็กๆครับมาทำบอร์ดเกมกันเถอะคลิปแรกเราจะมาพูดถึงวิธีการทำการ์ดอย่างง่ายนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เอาละครับก่อนที่เราจะไปเริ่มทำการ์ดกันเราก็ต้องมาดูก่อนว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการทำใช่ไหมครับอย่างแรกเลยก็คือการ์ด อันนี้นะครับจะเป็นการ์ดที่เราออกแบบเองก็ได้หรือจะเป็นการ์ดประเภทไฟล์ Print and Play ที่เขาทำแจกฟรีให้เราไปตัดแล้วก็ไปเล่นเองได้นะครับอันนี้เราใช้เครื่อง Print Inkjet ธรรมดาปริ้นลงไปบนกระดาษหนึ่งร้อยปอนด์เป็นกระดาษที่มีความหนาพอสมควรจะทำให้การ์ดเราสามารถหนาพอที่มันจะเอามาใช้เล่นจริงๆได้นะครับต่อไปก็คือมีดคัตเตอร์อ่าจะตัดการ์ดก็ต้องมีมีดอย่างที่สามนะครับก็คือไม้บรรทัดอันนี้แนะนำให้เป็นฟุตเหล็กนะครับอย่าไม่แนะนำให้เป็นพลาสติกเพราะว่าบางทีเราตัดพลาดเนี่ยมันอาจจะขึ้นมาบนไม้บรรทัดทำให้ไม้บรรทัดมันเบี้ยวได้นะครับอย่างที่สี่ก็คือซองใส่การ์ดอันนี้สำหรับการ์ดเลเวลหนึ่งซองใส่การ์ดค่อนข้างสำคัญเพราะว่ามันจะทำให้การ์ดหน้าหลังอยู่ด้วยกันได้โดยที่ไม่ต้องใช้กาวอย่างที่ห้าสุดท้ายนะครับก็คือที่ตัดมุมการ์ด อันนี้จะทำให้เราตัดมุมการ์ดเป็นมุมโค้งได้นะครับ อ่าพอพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย ตรงนี้นะครับเวลาตัดการ์ดให้เราเลือกตัดด้าน ให้เราเลือกวางไม้บรรทัดไว้ด้านในของการ์ดแล้วค่อยตัดนะครับเพื่อเวลาที่เราทำพลาดเนี่ย มีดคัตเตอร์จะได้ไม่เข้าไปในชิ้นงานการ์ดของเราแล้วมันก็จะได้อยู่ด้านนอกนะครับ ถ้ามันแคบมากก็ระวังนิดนึงเผื่อตัดพลาดนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็ตัดการ์ดเสร็จแล้วเราจะได้มาทั้งด้านหน้าการ์ดนะครับแล้วก็ด้านหลังการ์ดอ่า ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มตัดมุมการ์ดกันเลย ตัดมุมก็โดยใช้ไอ้นี่นะครับ อันนี้จะเป็นที่ตัดมุมการ์ดที่เราจะเลือกมุมได้สามขนาดนะครับ มันก็จะมีเล็กกลางแล้วก็ใหญ่ อ่า อันนี้เราจะเลือกขนาดเล็กแล้วกันนะครับ วิธีการตัดมุมการ์ดดียังไง การตัดมุมการ์ดเนี่ยมันจะช่วยปกป้องมุมการ์ดเราไม่ให้มันยับง่ายนะครับ เพราะว่าถ้ามุมการ์ดมันเป็นแหลมๆอย่างเงี้ย เวลาโดนอะไรกระแทกเนี่ยมันจะยับง่ายนะครับ ถ้าเราตัดแล้วมันก็จะโค้งอย่างนี้นะครับ พอโค้งอย่างเงี้ยมันก็จะไม่โดนอะไรกระแทกแล้วก็ยับง่ายแล้วครับ อ่า ตัดให้หมดเลยนะครับ เราอันนี้เนี่ยเราจะเลือกมุมไหนก็ให้ใช้มุมนั้นมุมเดียวไปเลยนะครับ เลือกขนาดไหนก็ให้ใช้ขนาดนั้นขนาดเดียวไปเลย มันจะได้ balance กันทุกมุมนะครับ วิธีการกัดตัดมุมการ์ดนะครับ เราก็ใส่การ์ดเข้าไปนะครับเลือกมุมที่ใส่แล้วใส่เข้าไปให้สุดเลย แล้วเราก็กดนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีที่ตัดหน้าตาแบบไหนนะครับ อันนี้จะง่ายนิดนึง เพราะว่ามันวางแล้วก็กดได้เลย จะทำให้เราออกแรงไม่ต้องเยอะมากนะครับ ใช้ฝ่ามือกดไปเนี่ยมันจะง่ายมาก โอเค เอาละครับ ตอนนี้เราก็ตัดมุมการ์ดเสร็จแล้วนะครับ ทุกใบ ทั้งด้านหน้าด้านหลังการ์ดนะครับ ถัดจากนี้ก็คือการใส่ซอง เราจะเอาการ์ดไปใส่ซองนะครับ โดยเราจะประกบคู่กันอย่างนี้ ด้านหน้ากับด้านหลัง ใส่ซองไปในซองเดียวกันเลย นะครับ จับคู่ โอเค ตอนนี้เราทำการ์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ หลังจากที่เราเอาการ์ดด้านหน้าและด้านหลังมาใส่ไว้ในซองเดียวกัน เราก็จะเหมือนได้การ์ดหนึ่งแผ่นที่มีด้านหน้าด้านหลัง แค่นี้เราก็ทำการ์ดเสร็จเรียบร้อยพร้อมจะเอาไปเล่นแล้ว เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการทำการ์ดเลเวลหนึ่งง่ายมากเลยใช่ไหมครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นการ์ดเลเวลสองซึ่งก็จะพิเศษขึ้นไปมากกว่านั้นอีก มันจะเป็นการ์ดที่เป็นกระดาษแผ่นเดียวกันเลย ไม่ได้แยกหน้าหลังแบบการ์ดเลเวลหนึ่งแล้ว เห็นไหมครับ แล้วก็มันไม่จำเป็นต้องมีซอง เราก็สามารถเอาไปใช้เล่นได้เลย แถมยังมีด้านหลังการ์ด แบบหลายๆแบบให้เลือกทำอีก โอเค ยังไงก็รอติดตามคลิปต่อไปกันนะครับ จะมาเร็วๆนี้ ขอบคุณมากครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการ์ดเลเวลหนึ่งไม่ยากใช่ไหมครับ ถ้าน้องๆเพื่อนๆคนไหน ถูกใจหรือเห็นว่ามีประโยชน์ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ส่วนคลิปต่อไปที่เป็นการ์ดเลเวลสองจะรีบทำออกมาให้เร็วที่สุดนะครับ ถ้ายังไงรบกวนฝากติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย ก็ดีครับผมขอบคุณมากครับผม